สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะพาท่านผู้ชมมาทำการเพาะขิงค่ะปลูกขิงที่เราซื้อมาจากตลาดนะคะขอบอกว่าเราไม่ได้เพาะหมดทั้ง หัวที่เราซื้อมานะก็คือเก็บบางส่วนเอาไว้กินบ้างค่ะแล้วก็เลือกเฉพาะส่วนที่เขาจะออกหน่อมาเพาะค่ะอันนี้เราก็จะเตรียมเป็นกล่องพลาสติกใสนะคะสำหรับเอาไว้แช่แป๊บหนึ่งค่ะเพราะว่าขิงที่เราซื้อมาเนี่ยมันนานมากนะคะจนหัวเขาเนี่ยมันเหี่ยวเหี่ยวค่ะเราอยากให้เขาเต่งตึงนะคะเดี๋ยวเราจะแช่น้ำเอาไว้1คืนค่ะ อันนี้เราก็จะเอาเฉพาะส่วนนะคะไปปลายที่เขาเริ่มเนี่ยเห็นปะเริ่มแทงหน่อมาแล้วค่ะเอาเฉพาะส่วนนั้นนะคะ เนี่ยตัดมาแบบนี้เลยค่ะ เอามาทำการปลูกนะคะ ไม่ได้ใช้ทั้งหมดค่ะนี่ก็เอาเฉพาะแง่งเขานะคะแบบนี้ ส่วนนี้พอนะคะไม่ต้องเอาเยอะค่ะอันนี้เมื่อเราได้เรียบร้อยแบบนี้นะคะอันนี้ก็ใส่ไปด้วยเราก็จะเติมน้ำค่ะเพื่อที่จะให้ ส่วนที่เราตัดเนี่ยมีความเต่งตึงขึ้นมาหน่อยนะคะ แช่น้ำอย่างเงี้ยทิ้งไว้1คืนค่ะ และหลังจากที่เราแช่น้ำไว้1คืนนะคะเขาก็จะมีความเต่งตึงขึ้นมาแบบนี้ละค่ะทีนี้เรามาเตรียมดินกันค่ะดินเนี่ยเราก็ใช้เป็นดินที่เราหมักนะคะเราปลูกไว้ในแกลลอนน้ำมันเก่าค่ะที่เรามาตัดไว้แบบนี้นะคะ เน้นภาชนะปลูกที่มีหน้ากว้างนะคะก็คือมีความกว้างค่ะ เราจะได้เวลาขุดขิงเราจะได้ขุดง่ายๆนะคะ ส่วนดินเนี่ยเราก็จะใช้เป็นดินที่เราหมักไว้นั่นแหละค่ะท่านผู้ชมไปดูคลิปเก่าๆเราได้นะคะเราก็จะใส่ประมาณ3ใน4ส่วนของภาชนะปลูกค่ะก็คือไม่ต้องใส่เต็มนะคะใส่แค่ประมาณแค่นี้พอค่ะส่วนที่อยู่ด้านบนเนี่ยค่ะที่เราจะเติมเนี่ยเราก็จะใส่เป็นทรายค่ะ เอาทรายใส่ข้างบนนะคะ เป็นทรายหยาบหรือทรายละเอียดก็ได้หมดค่ะ อันนี้เราก็จะเอาทรายใส่ลงไปเลยนะคะ เทลงไปเลยค่ะ ตัวทรายเนี่ยจะช่วยทำให้ขิงของเราเนี่ยออกหน่อเร็วนะคะแล้วก็ไม่เน่าด้วยค่ะ เดี๋ยวนะเอาออกก่อนนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวเราจะ วางขิงแล้วเราก็จะ โปะทรายข้างบนอีกทีหนึ่งนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะเหมือนเป็นตัวช่วยในการล่อรากนะคะตัวทรายเนี่ยก็คือจะช่วยล่อรากของขิงให้รากงอกเร็วขึ้นค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะช่วยในเรื่องป้องกันการเน่าด้วยค่ะเราจะวางขิงของเรานะคะ เรียงๆไปเลยแบบนี้ค่ะ นี่เอาอย่างนี้ เมื่อเราวางเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเททรายกลบอีกทีหนึ่งค่ะ ทีนี้เราจะเททรายให้กับเสมอขอบ แกลลอนน้ำมันที่เราตัดไว้เลยนะคะ เกลี่ยให้เรียบร้อยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะรดน้ำกันค่ะ อันนี้เราก็เกลี่ยเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็มารดน้ำกันเลยค่ะ รดให้ชุ่มๆเลยนะคะ ท่านผู้ชมสามารถที่จะรดได้ตลอดนะคะ ก็คือรดได้ทุกวันค่ะ เช้าเย็นก็รดได้นะคะ วิธีนี้ เพราะว่าตัวทรายเนี่ยมันจะ ไม่มีการอุ้มน้ำค่ะ เวลาเรารดก็จะลงไปข้างล่างเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าหัวของขิงที่เราฝังลงไปเนี่ยจะเน่าค่ะ นี่ก็จะเห็นว่าขิงที่เรา ฝังไว้เนี่ยเริ่มแทงขึ้นมาแล้วนะคะ เห็นปะเขียวๆเห็นไหมเริ่มแทงหน่อขึ้นมาแล้วค่ะ อันนี้ก็ผ่านมาอยู่ที่ประมาณสัก5วันนะคะ ก็เริ่มเห็นหน่อเขียวๆแล้วค่ะ และนี่นะคะผ่านมาประมาณอาทิตย์กว่าๆค่ะ เริ่มโตเป็นแบบนี้แล้วนะคะ ถ้าเขาเริ่มมีใบแบบนี้เนี่ย เราก็สามารถที่จะเอาออกแดดได้แล้วนะคะ แล้วก็รดน้ำบำรุงได้ตลอด อีกประมาณ3เดือนนะคะ เราก็จะได้มาขุดขิงเอาไปกินกันค่ะ วิธีนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเอาไปวางตั้งตรงไหนก็ได้เลยนะคะ สะดวกง่ายจริงๆ ท่านผู้ชมก็ลองเอาวิธีที่เราทำเนี่ยไปลองทำตามกันดูนะคะ การปลูกขิงแบบนี้เนี่ยสามารถที่จะโยกย้ายไปได้ตลอดค่ะ ตรงนี้ยังไม่ขึ้นหน่อนะคะ แต่หัวเขายังอยู่ยังไม่เน่าค่ะ ก็ลองเอาวิธีที่เราทำเนี่ยไปลองทำตามกันดูนะคะ สวัสดีค่ะ